มาหลบได้ทันนะฮะโอ้เรียบร้อยครับแต่ว่าคุณจอร์จพยายามจะเข้าไป uppercut อีกทีนึงแต่ว่ายังต่อ combo ไม่ได้นะเอาแล้วยังไงต่อคุณจอร์โตจอร์โตเรียบร้อยครับ uppercut ไปอีกทีแล้วพยายามจะทุบแต่ว่าไม่โดนตอนนี้คุณไซยังหาจังหวะหลบได้ครับแต่ว่ายังหาจังหวะทำ damage ไม่ได้นะฮะโอ้โหเอาละครับคุณไซปาดไปได้แค่ทีเดียวเรียบร้อยครับดึงไปได้หนึ่งทีตอนนี้ยังไม่มีการไปเล่นที่ขอบสนามเลยยังไงดีครับคอนจอโตก็จอโตเรียบร้อยครับโดนดึงไป combo รัวๆเลยฮะแต่ว่ายังกลับมาได้ครับตอนนี้กลายว่าคุณไซอยู่ขอบสนามแทนแล้วเรียบร้อยครับ uppercut คุณไซขึ้นไปดีตอนนี้กลายว่าคุณไซเลือดแดงมากแล้วคุณเจคุณไซโดนคุณจอโต uppercut ไปไม่รอดนะฮะโอ้เอาละฮะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วยังไงล่ามาอีกแล้วฮะโอ้ไซคอเต้คือใครฮะคุณไซคอเต้ไม่รู้จักฮะคุณไซคอเต้เอาละฮะรอบนี้ยังไงฮะคุณไซคอเต้มาฮะจับขวานแล้วยังไอ้จับหอกแล้วยังไงหาจังหวะเล่นอยู่ครับตอนนี้ใครจะได้เปิดก่อนฮิตแรกเอาละฮะเรียบร้อยครับคุณยุนไอ้คุณไซครับคุณไซขอเปิดก่อนแต่คุณยุนขอปาดคืนไปที่ขอบสนามแล้วตอนนี้ยังไงคุณไซโอ้ uppercut ไปสองทีโอ้รอบนี้ของจริงฮะรูลิ่งเป็นอะไรกันครับเนี่ยเรียบร้อยเซเจอไปเรียบร้อยครับคุณยุนโอ้ นี่รวมแก๊งใช่ไหมฮะแก๊งคุณยุนหรือเปล่าฮะถ้าไม่ใช่ก็คือเอาเรื่องอะพิลาซีเจอไปอีกทีคุณแอสตันมาตินกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะพยายามจะเข้าไปต่อยอีกทีนึงยังจับไม่ได้ฮะแล้วโดนจิ้มไปสองทีสามทีเอาละฮะ หาจังหวะเล่นกันใหม่แล้วตอนนี้ยังไงเอาละฮะพยายามหาจังหวะแล้วกระโดดไปกระโดดมาเรื่อยๆว่าซีเจอร์ไปไม่โดนแล้วโดนคุณแอสตันมาตินสวนไปสองฮิตเอาครับเสย uppercut ไปสองทีแล้วยังไงกะจะปิดเกมไปเลยแต่ยังไม่ได้ครับพยายามจะเข้าลงไปต่อย uppercut ไปได้อีกทีหนึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าเลือดส้มทั้งคู่แล้วฮะโดนทิ่มออกไปอีกทีหนึ่งตอนนี้คุณเดมตอนนี้คุณเดมแล้วต่อยคุณแอสตันมาตินแล้วไงฮูลงไปปิดแบบสวยงามมาโอ้คุณเดมเทพมาจากไหนอีกแล้ววะเกินไปฮะโอ้คุณบูธเสียดายที่ไม่ได้เล่นนะครับขอไปแล้วยังไงโดนกระทืบเท้าไม่โดนฮะคุณมิตรขอปาดคืนสองมัดแล้วยังไงฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นยังไงโดดไปโดดมาเอาไงใครจะเปิดก่อนเรียบร้อยฮะมิตรขอดึงออกไปก่อนขอบสนามแล้วยังไงครับคุณมิตรเอาละฮะตอนนี้คุณจอร์จขึ้นมาขอปาไปหนึ่งทีแล้วยังไงโปรอีกทีไม่โอ้ไม่โดนฮะตอนนี้เรียบร้อยฮะโดนดึงไปหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะหาจังหวะเล่นแต่ว่าเรียบร้อยฮะคุณจอร์จดูจะได้เปรียบกว่าตอนนี้เลือดคุณมิตรแดงแล้วฮะตอนนี้อาวุธหลุดแล้วปาบูแรงทียังไม่โดนนะฮะเอายังไงดีครับเรียบร้อยฮะโดนปาเสยขึ้นไปหนึ่งทีตอนนี้คุณมิตรยังลงมาจะหาเก็บอาวุธเก็บทันไหมยังไม่เก็บฮะแล้วโดนเตะแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โห first blood ตกเป็นของคุณจอร์จนะฮะได้ไหมไม่ได้ฮะคุณเดอร์ด้ารอดักอยู่แล้วขอบสนามแล้วยังไงปาอาวุธทิ้งไปเลยฮะตอนนี้กลายว่าลงมาไม่มีอาวุธให้เก็บแล้วคุณเอทีอาร์หาจังหวะเล่นยังไงดีตอนนี้โดนฟันไปอีกสองทีแล้วยังไงสามทีแล้วโดนดึงออกไปแล้วยังไงฮะเปลี่ยนอาวุธอีกแล้วโอ้โหคุณเอทีอาร์ไม่ได้เก็บอาวุธแล้วฮะตอนนี้หาจังหวะอยู่เรียบร้อยปาระเบิดไปหนึ่งทียังไม่ได้ฮะไม่โดนนะตอนนี้คุณเอทีอาร์เปลี่ยนมาเป็นกาตาแล้วยังไงโดนต่อยไปอีกสองหมัดปาอาวุธไปหนึ่งทีแล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแล้วยังไงคุณเดอร์ด้าปิดเกมเลยไหมฮะเรียบร้อยยังฮะโอ้โหดึงไม่โดนแต่ปาดไปได้หนึ่งทีแล้วไงคุณเอทีอาร์ยังหาจังหวะเล่นอยู่ฝั่งฟันไปสองทีและเรียบร้อยฮะโดน signature ไปไม่รอดฮะการสวนกันกลางอากาศแล้วเรียบร้อยฮะล่วงไปเฉยเลยฮะคุณเดอร์ด้าเอาละฮะกลับมาคู่นี้ยังไงฮะใครเอ่ยคุณเอเลี่ยนฮะไม่คุณฮะสีฟ้าตึงจังเลยฮะ <laughs> สีฟ้าตึงยังเลยฮะตอนนี้ก็ยังถือว่าสูสีอยู่นะฮะแต่ว่าคุณจอร์จกับคุณเดอร์ด้านี่ฝีมือไม่ธรรมดาฮะแล้วยังไงครับตอนนี้คุณดีคอยคุณดีคอยขึ้นมาได้ยังไง คุณเอเลี่ยน <laughs> โอ้โหตั้งชื่อเนาะคุณเอเลี่ยนยังไงขอจิ้มไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้ขึ้นมาได้ครับปาวุธแรกกันไปคนละทีแล้วยังไงเก็บวุธกันได้แล้วเรียบร้อยคุณเอเลี่ยนขอปาดไปสองทีสามทีคุณเดอร์ดาขอสวนไปอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยฮะ signature เก็บคุณดีคอยออกไปไม่รอดฮะท้ายเท่านั้นจะเก็บสามได้ไหมเรียบร้อยครับมอเด็กทั้งคู่ครับตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นเรียบร้อยขอเกี่ยวไปก่อนสอง สามฮิตสี่ฮิตครับคุณเดอร์ด้ายังไงยังหาจังหวะไม่ได้โดนคุณดีคอยดึงออกไปแล้วยังไงคุณเดอร์ด้ากลับขึ้นมาได้แต่ว่ายังโดนคุณดีคอยสวนไปอีกทีแล้วเรียบร้อยกด signature ไปคนละทียังไม่โดนเรียบร้อยฮะคุณดีคอยพยายามจะดันคุณเดอร์ด้าออกไปขอบสนามปาดไปหนึ่งทีแล้ว signature ไปเรียบร้อยฮะแต่ว่ากลายเป็นว่าคุณเดอร์ด้า signature โดนฮะโอ้โหกลายว่าตอนนี้สูสีฮะแต่ว่าคุณดีคอยเลือดเลือดส้มแล้วยังไงฮะดีเอายังไงดีเรียบร้อยฮะเรียบร้อย signature ไปหนึ่งทีคุณอาดีคอยแต่ว่าคุณเดอร์ด้าอาวุธหลุดไปแล้วโดน uppercut ไปไม่รอดฮะกดอ่าพยายามจะจับแต่ว่ายังไม่โดนฮะตอนนี้เรียบร้อยเขาจับทุ่มไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณเดอร์คุณเดอร์กด signature ไปทียังไม่โดนฮะเรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยฮะคุณมิดอาวุธหลุดไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยคุณเดอร์เปลี่ยนมาเป็นกาตาร์ฮะพยายามจะเข้าไปปิดเกมเลยเมื่อกี้ยังไงฮะกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะปาอาวุธทิ้งไปอีกทีหนึ่งตอนนี้คุณมิดเลือดแดงแล้วขอเตะไปด้วยเท้าเปล่าแล้วยังไงพยายามจะหาจังหวะยังไงฮะหาจังหวะหลบนะฮะไม่ใช่ว่าทำ damage เรียบร้อยตอนนี้จับอ่าเป็นเคียวได้แล้วฮะพยายามหาจังหวะเล่นเรียบร้อยกด signature ไปทีแล้วโดนคุณเดอร์ปาดไปหนึ่งทีตอนนี้เลือดแดงมากแล้วแต่คุณเดอร์ก็เลยจะส้มแล้วเหมือนกัน signature ไปโดนหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยฮะปาดไป first blood ตรงของทีมสีน้ำเงินอีกแล้วนะฮะไม่เรียบร้อยคุณมิดดึงออกไปที่ขอบสนามแล้วกลายเป็นว่าคุณเคตอนนี้เลือดส้มแล้วยังไงทำยังไงดีเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งทีคุณไคเดนกลับมาได้ไหมยังไม่ได้ฮะตอนนี้โดนปาดแล้วยังไงคุณมิดกะลงไปเก็บเลยแต่เมื่อกี้ยังหาจังหวะไม่ได้แล้วตอนนี้กลายว่าคุณเคขึ้นมาได้แล้วพยายามหาจังหวะเล่นอยู่แล้วยังไงเรียบร้อยคุณมิดคุณมิดเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งทีแล้วดึงไปหนึ่งทีแล้วยังไงตอนนี้เลือดแดงแล้วกด signature ไปทียังไม่โดนฮะหาจังหวะอยู่แล้วยังไงโดนคุณเคปาดไปหนึ่งทีตอนนี้กลายว่าคุณมิดเลือดจะส้มแล้วยังไงตอนนี้คุณเคอาวุธหลุดไปแล้วขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ตอนนี้หาจังหวะจับขวานแล้วฮะตอนนี้คุณมิดรอดักขอบสนามแล้วเรียบร้อยฮะไม่รอดนะฮะโดนปาดออกไปจะปาดเรียบร้อยขอปาดไปสองทีแล้วยังไงคุณพีเคสวนมาหนึ่งทีเรียบร้อยฮะฟาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงกระเด็นไปขอบสนามกลับมาได้ไหมกลับมาได้แต่ uppercut ไปไม่โดนหาจังหวะเล่นกันอยู่ครับตอนนี้อาวุธช้ากันทั้งคู่เลยเรียบร้อยยังไงขอจิ้มไปสองทีกลายว่าตอนนี้เรียบร้อยโดนปาดไปอีกแล้วครับคุณพีเคสตอนนี้เลือดแดงมากแล้วยังไงโอ้คุณน่ารักกลับไปเก็บเลย uppercut ไปอีกทียังไม่โดนฮะแล้วเรียบร้อยฮะโอ้ยังไม่หลุดฮะยังไม่หลุดแล้วคุณพีเคสกลับมาได้ไหมอาวุธหลุดไปแล้วแต่ว่าหาจังหวะกลับมาขอต่อยไปได้หนึ่งทีแล้วยังไงคุณน่ารักพยายามหาจังหวะ uppercut เลยแล้วยังไงตอนนี้คุณพีเคสจับ cannon ได้แล้วเอาละครับหาจังหวะเล่นอยู่เรียบร้อยครับไม่รอดแล้วโดนปาดลอยขึ้นไปฮะบางคนอาจจะอยู่กับผมมานานแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้เคยคอมเมนต์นะแต่ถ้าคอมเมนต์ผมก็จะจำได้นะใครเคยมาก็ส่วนใหญ่ก็จะจำได้นะ และเรียบร้อยครับคุณไคเดนเบรกยังไงฮะคุณไคเดนเบรกเรียบร้อยยังหาจังหวะทำ damage ไม่ได้แล้วคุณน่ารักปาดรัวๆเลยตอนนี้กลายว่าคุณน่ารักบอกเลยว่าฮิตสุดท้ายเท่านั้นแดงมากขนาดนี้แล้วแต่ยังไงโดน combo ชุดใหญ่เลยครับคุณไคเดนโอ้โหเอาละครับกลายว่าเลือดจะส้มแล้วยังไงคุณไคเดนขอแค่ชุดเดียวเท่านั้นแต่ยังทำไม่ได้กด signature ไปหนึ่งทียังไม่โดนฮะโอ้แลกกันเป็นคนละทีแล้วยังไงดีเอายังไงดีคุณไคเดนเรียบร้อยขอพุ่งไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยฮะเก็บคุณน่ารักไปได้นะทียังไงต่อ combo ต่อไม่ได้แล้วคุณเดอร์เตะไปด้วยเท้าเปล่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหมัดแล้วกด signature กลางอากาศเลยแต่ว่ายังไม่โดนแล้วยังไงคุณเดลอดจะลงมาปิดเกมแต่เมื่อกี้ดูท่าจะ กดผิดจังหวะไปนิดนึงแล้วยังไงตอนนี้กลายว่ามาอยู่กันขอบสนามอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าคุณเดลอดเลือดแดงมากแล้วยังไงขอแค่ชุดเดียวเท่านั้นแล้วคุณเดลอดกด signature ไปทียังไม่โดนนะแล้วคุณเดอร์ยังไงฮะเรียบร้อยปาวุธทิ้งไปตอนนี้คุณเดลอดเปลี่ยนมาเป็นหอกแล้วโอ้เพราะ skin ของเขาฮะเป็นวูกงนะฮะบอกเลยแล้วเรียบร้อยยังไงคุณเดลอดทำท่าเหมือนจะลงไปฮะเมื่อกี้อาจจะดักคุณเดลอดคุณเดอร์ได้แต่ว่าเรียบร้อยครับโดนคุณเดอร์ uppercut ไปไม่รอดนะพยายามจะพุ่งเข้าไปตอนนี้จับอาวุธได้ทั้งคู่นะฮะหาจังหวะบอกเลยว่าสุดท้ายเท่านั้นยังไงฮะจังหวะเดียวเท่านั้นแล้วยังไงคุณเดอร์ได้ปาอาวุธทิ้งไปแล้วตอนนี้พยายามจะเข้าไปเก็บอาวุธเรียบร้อยฮะตอนนี้เจ็บหมัดแล้วเรียบร้อยฮะกด signature โดนไปหนึ่งทีแต่ว่าคุณเดอร์ดีคอยยังอยู่ฮะแล้วปาอาวุธทิ้งไปกลับขึ้นมาไหมกลับมาได้ฮะตอนนี้คุณดีคอยเตะไปด้วยเท้าเปล่าแล้วปาดด้วยเคียวแล้วยังไงปาอาวุธไปยังไม่โดนฮะปาลูกตุ้มไปก็ยังไม่โดนตอนนี้ยังไงฮะคุณดีคอยไม่มีอาวุธแล้วฮะคุณเดอร์ด้าคุณเดอร์ด้าตอนนี้จับอาวุธได้แล้วเรียบร้อยปาอาวุธทิ้งไปอีกทีแล้วกลับมาเก็บได้อีกครั้งหนึ่งพยายามจะหาจังหวะ uppercut สุดท้ายแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหไม่รอดครับคุณดีคอยนะโอ้ เรียบร้อยดูคุณจอตโตขอเตะไปด้วยเท้าเปล่าแล้วนี้ปามุมแรงอีกทีแล้วโดนด้วยฮะโอ้เมื่อกี้ combo สวยมากฮะถ้าเมื่อกี้กระเด็นจากมุมมาแดงมาแล้ว combo ด้วย signature จังหวะสุดท้ายเมื่อกี้สวยเลยแต่ว่าไม่โดนนะฮะแล้วยังไงตอนนี้กลายว่าคุณจอตโตปาอาวุธทิ้งไปทีจะเข้า uppercut แต่ว่ายัง uppercut ไปโดนฮะตอนนี้หาจังหวะเล่นใหม่แล้วยังไงทุบไปหนึ่งทียังไม่ได้ฮะยังปิดเกมไม่ได้ตอนนี้บอกเลยว่าเลือดแดงทั้งคู่ต้องบอกงี้ดีกว่าว่าคุณแพนด้าเลือดจะดำแล้วยังไงครับคุณจอตโตพยายามจะเล่นที่ขอบสนามแล้วเรียบร้อยฮะพลาดท่าเฉยเลยครับคุณจอตโตโดนโดนปาดไปเรียบร้อยนะฮะโดนคุยแพนไอโดนคุณแพนด้านะฮะแน่นะตอนนี้กลายว่าคุณเดอร์ด้าตอนนี้ยังไงฮะคุณเดอร์เดอร์ด้าตอนนี้เลือดแดงแล้วคุณมิการลงไปปิดเลยตอนนี้คุณเดอร์บอกไม่เล่นแล้วครับเคียวบอกขอใช้ดาบดีกว่าฮะเจอคุณมิดน่าจะสู้ยากเรียบร้อยปาวุธทิ้งไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นเคียวแทนยังไงฮะพยายามจะเข้าไปเกี่ยวแล้วคุณมิดปาดออกมาได้สองทีแล้วลงไปปิดที่ขอบสนามแล้วยังไงเรียบร้อยครับปาดไปหนึ่งทีแล้วปาวุธทิ้งไปแล้วคุณมิดกาสไลด์ปิดเกมเลยเมื่อกี้แต่ไม่โดนนะแล้วคุณเดอร์รอดักอยู่ขอบสนามเกี่ยวไปอีกทียังไม่โดนแล้วตอนนี้คุณมิดเปลี่ยนเป็นออฟแทนฮะเอายังไงดีกด signature มาอีกทีแล้วโดนคุณเดอร์ปาดไปสองทีแล้วยังไงพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วเรียบร้อยฮะโอ้ในที่สุดก็หยุดได้นะฮะคุณมิดนะรอบนี้คุณคิริโตะปาอาวุธทิ้งไปตอนนี้เปลี่ยนเป็น cannon แล้วยังไงพยายามจะเข้าไปทุบเรียบร้อยครับคุณดีคอยขอเปิดก่อนจับทุ่มไปหนึ่งทียังไงครับเรียบร้อยครับจับทุ่มอีกหนึ่งทีโอ้คุณคิริโตะยังไงหาจังหวะเล่นอยู่ครับเข้าไปต่อยทียังไม่โดนฮะคุณคิริโตะปาอาวุธทิ้งไป uppercut ไปด้วยมือเปล่าแล้วเรียบร้อยฮะ signature ด้วยเท้าเปล่าแล้วยังไงคุณดีคอยกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแล้วเรียบร้อยคุณคิริโตะกลับปิดเกมเลยโอ้เมื่อกี้กด signature ไปแต่ว่าโดนคุณดีคอยสวนได้ก่อนฮะแล้วยังไงฮะคุณดีคอยโอ้เมื่อกี้เกือบสวยแล้วฮะแต่ปิดไม่ได้แล้วคุณคิริโตะยังไงครับรอจังหวะเมื่อกี้กดอา signature รออยู่ในขอบสนามแต่ไม่โดนแล้วคุณดีคอยกลับมาไม่ได้แล้วฮะไม่รอดฮะเปลี่ยนชื่อมานะ <laughs> มาแล้วฮะเรียบร้อยจิ้มคุณมิดรัวๆเลยครับยังไงดีครับคุณมิดปาดไปอีกหนึ่งทีแล้วตอนนี้คุณแอตตันมาตินหาจังหวะไม่ได้แล้วตอนนี้พยายามยังไงครับลงมาอีกทีคุณมิดกด signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงลงจิ้มไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยฮะ signature ไปกลางอากาศแล้วยังไงคุณมิดกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะตอนนี้อาวุธหลุดแล้วพยายามจะโดนขึ้นไปยังขึ้นไปไม่ได้แล้ว uppercut ไปหนึ่งทีครับตอนนี้คุณแอตตันมาตินอาวุธหลุดแล้วยังไงตอนนี้ปาอาวุธไปหนึ่งทีตอนนี้เรียบร้อยคุณแอตตันมาตินปาระเบิดไปตอนนี้มือเปล่าฮะแต่คุณมิดคุณมิดเรียบร้อยโดนเตะไปหนึ่งทีตอนนี้คุณมิดยังไงฮะโดนแทงไปไม่รอดนะโอ้โหนี่สินะกำแพงสูงของจริงนะ มาได้อยู่แล้วยังไงกด signature รอดักขอบสนามยังไม่โดนนะแล้วคุณสภวิทย์ยังไงฮะตอนนี้เรียบร้อยโดนปาดไปอีกทีแล้วยังไงกด signature ไปอีกทีตอนนี้คุณสภวิทย์โดนอาวุธลงมาไม่มีอาวุธแล้วตอนนี้เรียบร้อยหูหลบได้ด้วยหูสวยงามแล้วยังไงโดนปิดไปเลยไหมยังนะโอ้เรานี่มาเล่นที่ขอบสนามแล้วยังไงเรียบร้อย uppercut ขึ้นไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยโดนคุณคิริโตะปาอาวุธไปหนึ่งทีตอนนี้กลายมาคุณคิริโตะไม่มีอาวุธแล้วโอเคจับอาวุธได้แล้วถือกาต้าแล้วยังไงลงไปปิดเกมเลยไหมคุณสุภวิทย์โอ้เรียบร้อยขอปาขึ้นมาอีกทีตอนนี้เลือดแดงแล้วต้องคู่กด signature ไปกลางอากาศยังไม่โดนแล้วยังไงคุณคิริโตะกด signature ไปแล้วปาอาวุธลงมาแล้วเรียบร้อยกระทืบไม่รอดนะฮะโอ้โห เอาละแล้วยังไงรอบนี้คุณเด็กดีคอยของเราคนสุดท้ายเรียบร้อยครับคุณอุเนะเป็นใครไม่รู้นะฮะบอกเลยว่าอุเนะเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะรอบนี้เอาละฮะ บอกเลยว่าผมบอกว่ารอบนี้ต้องมีคนมาล้มทีมสีแดงนะแล้วมาจริงนะฮะรอบนี้เรียบร้อยฮะทีมสีแดงยังไงครับคุณอุเนะยังกลับมาได้อยู่แล้ว uppercut ขึ้นมาอีกทีครับคุณเด็กคุณดีคอยตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นกด signature ไปอีกทีแล้วยังไงต่อตอนนี้คุณเน็กคุณอุเน็กคุณอุเน็กตอนนี้รอดักขอบสนามครับพยายามจะเข้ามาเกี่ยวแล้วเรียบร้อยครับโดนคุณดีคอยกด signature ไปไม่รอดนะเรียบร้อยครับดึงไปที่ขอบสนามแล้วอีกทีนึงแล้วยังไงแล้ว combo ไปสองฮิตสามฮิตแล้วกระเด็นกลับมาแล้วตอนนี้กลับมาตั้งหลักที่กลางสนามแต่ว่าโดนดึงออกไปอีกแล้วคุณแอตตามาตินไงวิ่งไปวิ่งมาหาจังหวะเล่นอยู่แต่ว่าคุณซิดพยายามเรียบร้อยครับคุณแอตตามาตินขอปาเข้าไปสองทีแต่ว่าคุณซิดก็ยังไม่ยอมพยายามจะดึงคุณแอตตามาตินลงไปที่ขอบสนามและปาดไปอีกสองทีแล้ว signature ไปกระเด็นไปขอบสนามตอนนี้อาวุธหลุดแล้วแอตตามาตินกลับมาได้ไหม uppercut ไปหนึ่งทีตอนนี้พยายามจะกลับเข้ามาที่สนามแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธแล้วคุณซิดรอดักอยู่ขอบสนามกดแอไอกดเอ่อ signature ไปหนึ่งทียังไม่โดนนะและเรียบร้อยฮะรอบนี้โดนแล้วไม่รอดฮะโอ้รอบนี้ของจริงนะซิดนี่คือซิดดาวใช่ไหมฮะซีโร่ปอก็พุ่งกันไปพุ่งกันมาเรียบเรียบเรียบร้อยโดนปาดไปสองทีสามทีแล้วยังไงฮะยังกลับมาได้อยู่ครับคุณซีโร่ปอตอนนี้เปลี่ยนอาวุธแล้วไม่เอาแล้วครับ Rocket Lance ขอเปลี่ยนเป็นรองเท้าดีกว่า Battle Boot ยังไงฮะแต่ว่าคุณลีโอปาดไปได้หนึ่งที อะไรฮะผู้ <laughs> มีแต่คนธรรมมีแต่คนไม่ธรรมดาใช่ไหมฮะใช่ฮะบอกเลยคุณไคเดนช่องแชทของผมมีแต่คนไม่ธรรมดานะ <laughs> เอาละคุณลีโอยังไงครับปาดขึ้นไปอีกหนึ่งทีแล้วตอนนี้ยังไงครับตอนนี้คุณซีโร่ปอกับคุณอ่าลีโอเลือดแดงกันแล้วต้องพูดแล้วเรียบร้อยครับปิดไปทั้งอย่างนี้เลยฮะเลือดเต็มเต็มเลยฮะแล้วยังไงครับคุณอมยิ้มโดนปาดรัวๆเลยตอนนี้เอาละฮะยังทำไงดีครับคุณอมยิ้มขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้แต่ยังหาจังหวะทำ damage ไม่ได้เลยฮะและเรียบร้อยโดน signature ไปอีกหนึ่งทีแล้วยังไงดีครับคุณอมยิ้มกลับมาได้ไหมกลับมาได้ครับถือระเบิดหนึ่งทีปาไปโดนด้วยหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะวิ่งเข้าไปหาคุณอมยิ้มแล้วยังไงกด dodge ผิดจังหวะไปนิดนึงครับคุณซิดดาวตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นยังไงครับตอนนี้คุณซิดเข้ามาแล้วตอนนี้คุณอมยิ้มจับอาวุธได้แล้วขอดึงไว้หนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะเข้าไปเกี่ยวแต่ว่าคุณซิดเข้ามาคุมขอบสนามอีกแล้วนะฮะพยายามจะปาดคุณอมยิ้มแล้วเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะเก็บไปสองนะฮะแล้วรอบเจอไปหนึ่งทีตอนนี้คุณทาเลนเลือดจะส้มแล้วยังไงครับพยายามจะเข้าไปปาดครับคุณจิติทัศน์จิติพัฒน์ปาดได้ไหมปาดได้ฮะแล้วเรียบร้อยฮะปาดอีกหนึ่งทีแล้วยังไง combo ไปชุดใหญ่แต่คุณทาเลนขอคว้างอาวุธทิ้งไปตอนนี้พยายามจะเข้าไปเปลี่ยนอาวุธแล้วยังไงขอต่อยไปด้วยมือเปล่าแล้วกด signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงครับคุณทาเลนพยายามจะเข้ามาไหมกลับมาได้ฮะแล้วปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงครับปาดกำไปหนึ่งทียังไม่โดนแล้วแล้วยังไงพยายามหาจังหวะเล่นแล้วกด signature ไปหนึ่งทีตอนนี้คุณจิติพัฒน์เปลี่ยนมาเป็น Rocket Lance แทนแล้วฮะตอนนี้พยายามจะเข้าไปพุ่นหมุนสองทีแล้วจิ้มไปหนึ่งทีไม่โดนแล้วจิ้มไปหนึ่งทียังโดนอยู่ฮะแล้วคุณทาเลนพยายามจะกด signature ไปและเรียบร้อยฮะเลยตอนนี้เลือดส้มแล้วยังไงฮะพยายามจะเข้าไป Rider Kick อีกทีหนึ่งยังไม่โดนนะ โอ้คุณแบ็คเมริเดียนนี่ยังไงครับเนี่ยฝีมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะตอนนี้เกาะอยู่ขอบสนามกด signature ไปอีกทีครับตอนนี้ไม่โดนตอนนี้ถืออาวุธเดียวกันแล้วยังไงเรียบร้อยฮะขอเกี่ยวคุณแบ็คเมริเดียนไปอีกทีแล้วยังไง โอ้โหรอดได้ฮะนึกว่าไม่รอดแล้วยังไงฮะหืมจังหวะเมื่อกี้อ่ะแล้วฮะยังไงครับตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเรียกโขงมาแล้วยังไงตอนนี้ถือขวานทั้งคู่อะไรเรียบร้อยโดนถือค้อนทั้งคู่แล้วโดนปาดไปแล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้แล้วแล้วโดนคุณอ่าแบ็คเมริเดียนปิดไปด้วยอ่า Rocket Lance นะไม่รอดนะคุณแบ็คไลออนพยายามจะปิดเกมเลยไหมครับตอนนี้คู่ต่อสู้เลือดจะเหลืองแล้วเริ่มจะส้มแล้วด้วยยังไงฮะเอาละเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งทีเอายังไงต่อทีนี้เรียบร้อยขอปาดอีกหนึ่งทีไหมยังไงแอสตันมาตินของเราเรียบร้อยฮะจิ้มไปหนึ่งทีโอ้เอาละครับแอสตันมาตินของเราจะรอดไหมฮะตอนนี้เลือดแดงแล้วแต่ว่าคุณแบ็คไลออนบอกไม่เอาแล้วครับ Rocket Lance ขอเปลี่ยนเป็นอ่าค้อนแทนฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเข้ามาปิดเกมด้วยการปาดแต่ว่าคุณแอสตันมาตินบอกเรียบร้อยฮะอาวุธหลุดนะฮะแต่ยังไม่หลุดนะฮะตอนนี้กลับมาอีกทีแล้วกระโดดเตะไปด้วยเท้าเปล่าแล้วยังไงตอนนี้เปลี่ยนเป็นหมัดขอปัด uppercut ไปแล้วปิดคุณแบ็ค เมริเดียนไปได้เลยฮะอยู่เอายังไงดีตอนนี้เลือดก่อนว่าคุณแบ็คเมริเดียนเลือดเหลือน้อยกว่าแล้วคุณยุนเปียวคุณยุนเปียวยังไงพยายามจะ uppercut ปิดเกมเลยไหมยังฮะกด signature ไปอีกทีแล้วโดนคุณแบ็คเมริเดียนปาดไปหนึ่งทีเอาละฮะเลือดพอๆกันแล้วฮะตอนนี้แต่ว่ากลายว่าคุณแบ็คเลือดแดงกว่าแล้วกด signature ไปอีกทีแล้วเรียบร้อยฮะสวนไปได้ฮะคุณแบ็คยุนเปียวจะขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้อยู่ฮะแล้วยังไงต่อคู่นี้ไปเล่นกันที่ขอบสนามไหมยังไงฮะคุณแบ็คปาอาวุธไปเปลี่ยนเป็นกาต้าแทนตอนนี้หาจังหวะเล่นกันใหม่แล้วยังไงตอนที่คุณยุนเปียวคุณยุนเปียวกด signature ไปอีกทีแล้วเรียบร้อยฮะโดนทุบไปที่ขอบสนามได้ยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาไม่ได้ฮะโอ้เกือบจะเก็บคุณยุนเปียวไปได้นะฮะรอบนี้หาจังหวะเล่นยิงไปยิงครับแล้วตอนนี้เปลี่ยนอาวุธขอเปลี่ยนเป็นเคียวขอปาไปหนึ่งทีแล้วปาอาวุธทิ้งไปปาลูกตุ้มไปอีกทีนึงแล้วยังไงต่อตอนนี้เหลือแต่เท้าเปล่าแล้วพยายามจะเข้าไปเก็บอาวุธใหม่ไหมยังไม่ได้ฮะตอนนี้คุณแอตตามาตินรอดักอยู่แต่ขอต่อยไปด้วยเท้าเปล่าแล้วยังไงต่อตอนนี้ถือปืนแล้วพยายามจะเข้าไปเข้ายิงหนึ่งทัดแต่ยังไม่โดนฮะแล้วคุณแอตตามาตินลงมาได้ไหมลงมาได้ฮะแต่ว่าโดนยิงแล้วปาดออกไปไม่รอดไหมยังรอดอยู่โอ้ เอาละครับยังไงคุณยูจีเฮดพยายามจะเกี่ยวคุณแอตตามาตินแล้วอย่างนั้นน่ะโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เลือดเต็มมาทั้งเกมฮะจังหวะสุดท้ายพลาดทีเดียวไม่รอดนะจุดเลือดแดงนะโดนดึงมาที่ขอบสนามแล้วยังไงต่อแล้วทีนี้โอ้โหเอาละรอบนี้ยังไงปาดไปอีกหนึ่งทีแล้วกลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมโอ้โหเอาละเรียบร้อยฮะโดนปาดไปทีแล้วคุณยุนคงกลับมาไม่ได้แล้วฮะยังไงครับคุณแบ็ครออยู่เลยโอ้โห เอาละฮะได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยฮะ ยังไงฮะได้กลับไหมคุณยุนกลับมาได้อยู่ขอต่อยไปด้วยมือเปล่าหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามวิ่งเข้าไปเก็บอาวุธแล้วขอจับขวานแล้วปาดไปได้หนึ่งทีตอนนี้กลับมาตั้งหลักใหม่ได้แล้วยังไงครับคุณแบ็คโดนปาดไปสามทีตายเฉยเลยฮะโอ้อะไรกันครับเนี่ยรอบนี้เกมสุดท้ายจริงๆต้องขออภัยวันนี้มาเร็วนะฮะก็เลยขอไปนะตอนแรกบอกจะอยู่สามชั่วโมงนี่จะสี่ชั่วโมงอีกแล้วนะฮะโอ้ไลฟ์ท้ายแล้วครับขอบคุณนะคุณไคเดนเบกขอโทษจริงๆนะคุณวีระเทพมาช้าไปนิดนะผมจะลงแล้วเกมนี้เกมสุดท้ายนะต้องขออภัยจริงๆครับอยู่มาสามเกือบสี่ชั่วโมงแล้วมีคนดึงไว้ <laughs> ใช่ครับผมเพิ่งตื่นโอ้วันอาทิตย์เนี่ยทำไมตื่นดึกจังเรียบร้อยฮะแล้วตอนนี้คุณข้าวเจอคุณไซแล้วยังไงครับเนี่ยนี่มันรวมแก๊งคุณคุณยุนเปียวหรือเปล่าฮะมีแต่คนเก่งๆมาอยู่ในนี้หมดเลยฮะรอบนี้ยังไงฮะแล้วคุณข้าวคือใครไม่รู้นะปาดคุณไซออกไปเรียบร้อยฮะ